สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำกล่อง click box นะคะสำหรับกล่อง click box ตรงนี้นะคะ คือเป็นวัตถุชนิดโต้ตอบกับผู้ใช้ได้สำหรับกำหนดให้ผู้ใช้งานคลิกเมาส์นะคะ ตามคำสั่งที่เราได้ตั้งค่าไว้เช่นคำสั่งให้คลิกที่เมนูไฟล์เมื่อทำตามขั้นตอนได้ถูกต้องก็จะไปในขั้นตอนต่อไป แต่ถ้าไม่ทำตามขั้นตอนที่วางไว้ก็จะแสดงข้อความว่าทำผิดขั้นตอน หรือไม่ผ่านไปในขั้นตอนต่อไปจนกว่าจะทำถูกนะคะ เรามาดูคุณสมบัติของกล่อง click box นะคะ คุณสมบัติของกล่อง click box ก็ประกอบด้วยแท็บ 5 แท็บนะคะ ก็จะมี click box Option Audio Rotating Size and Position นะคะ ส่วนเราจะมาทำ click box นะคะ ตรงนี้เราจะเลือกให้ไปส่วนหน้าอื่นๆ แต่สำหรับของเราคือให้มันอยู่ที่หน้าเดิม ก็คืออยู่ที่หน้าปัจจุบัน แต่ถ้ากำหนดหน้าให้มันไปหน้าอื่น มันก็จะมีเรียกว่ามีหน้าไหนมั่ง หน้า 1 หน้า 2 หน้าที่ 3 แต่ในกรณีเรามีหน้าเดียว เราก็คือเลือกหน้านี้ให้มันโชว์หน้านี้นะคะ แล้วก็คลิกโอเคค่ะ อย่างนี้มันจะขึ้นมาอย่างนี้นะคะ และเราก็มาสร้าง อย่างเช่นวันนี้จะพาสร้าง บอกอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่แสดงภาพได้ อย่างนี้ก็โอเค นี่คือหัวข้อนะคะ นี่ก็จะเป็นจอคอมพิวเตอร์เมาส์จากนั้นเรามาดู click box เราสำหรับกล่อง click box เราจะนำไปชี้ตรงที่คิดว่าถูกนะคะ ก็คือตรงนี้ ถ้าตรงนี้มันบอกว่าถูก เราจะบอกว่าถูกต้องค่ะ แต่ถ้ามันกรณีตอบข้ออื่น เราจะบอกว่า ผิด แล้วค่ะ ประมาณนี้ เราจะมาเลือกคลิก ตัวหนังสือให้มัน ยาวเท่าๆกันนะคะ เวลาแสดง มันจะได้ไม่หายไปในระยะทาง นี่นะคะ ยาวเท่านี้ เสร็จแล้วเราลอง พรีวิวดูนะคะ จงบอกอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่แสดงภาพได้ ถ้าบอกว่าเมาส์ผิดแล้วค่ะ แต่ถ้าเราบอกว่า จอคอมพิวเตอร์ถูกต้องค่ะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ